นะคะ
ก่อนนะคะ
วันนี้จะเป็นคนเก็บฟืนหรือพี่เฟื่องใช่ใช่ใช่ค่ะแอดจะไปกับน้องหนูนาหนูนานะนี่นะคะ ก็ไปหาฟืน เพราะว่าน้องหนูนาเขาใช้ฟืนในการ
อ่อย
ทำก่อไฟแล้วก็นึ่งข้าวนะคะ
ไฟ
นึ่งข้าวเหนียวแอดว่าการก่อฟืนไอ้ก่อฟืนไอ้ก่อไฟด้วยฟืนอ่ะ เวลาทำกับข้าวแอดว่ามันอร่อยนะ มันหอม มันหอมนะคะ
จริงๆแล้วหนูใช้
นี่นะคะ
ถ่าน
ใช้ถ่านใช่ไหม
จ้ะแต่ว่า
ถ้าอันไหนที่ประหยัดได้เราก็ประหยัดไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเวลาฝนตก
ถ่านก็เอาไว้เป็น
นี่ไงไม่เอาหรอฟืนนี่
เนี่ยเต็มเลยพี่ เต็มเลยเนาะมาดูก่อน
ใช่ อ้าวจะไปไหนไม่เอาแถวนี้บ่
มาดูข้างในค่ะ
อ้าวข้างนอกไม่เอาเหรอ
ข้างนอกก็เอาค่ะ
นี่นะคะ ก็เนาะแอดจะเดินไปนะ ไปกับน้องหนูนาเนาะ
งาหนึ่งพี่เพื่อน
ไปหาฟืนกันเถิด FC
งาหนึ่ง งาหนึ่ง งาหนึ่งก็ได้เต็มกระต้าแล้วนี่
อูตะกร้าเพิ่นก็น้อยน้อยเนาะ
ฮะ
ตะกร้าก็น้อยน้อยเนาะ
งาหนึ่งก็ได้เต็มกระต้าแล้วนี่
นี่นะคะ
เป็นคนเก็บฟืนตัวจริงเด้อนี่บ่แม่นคนเก็บฟืนที่มาคอมเมนต์บ่เข้าเด้อ แม่นบ่พี่เพื่อน
แม่นแล้ว
<laughs> ปล่อยตัวจริงเลยไปสิ เอาไปอ่อยไฟค่ะให้มันลุกไวเฉยๆค่ะ
ต้องเอาแบบไว้เยอะๆเวลาฝนตก มันไม่มีอะไรที่จะอ่อยไฟเนาะ
ค่ะ เอาไปอ่อยไฟเฉยๆเราก็ใช้ถ่านเหมือนเดิมแหละค่ะ แค่เรา
เดี๋ยวเมื่อเช้าป้าหวังก็ไปเนาะ
จ้ะ
ป้าหวังไปหาในสวน
พี่ไม่เอาเหรอ
คุณฮอลลี่ ไม่พี่ไม่ได้ใช้ ที่ร้านป้าโซ
เอาได้นะ คุณอ่ะข้างในคุณพี่เห็นงามันบ่คุณ
พี่อยู่ร้าน ครัวพี่อยู่ร้านป้าซอ
เต็มเลยพี่เฟื่องคุณอ่ะคุณอ่ะ
ไหนไหน
คุณงาสักลากที่คุณ
เฮ้ยอันนี้มันตายหรือยังอ่ะ
ตายแล้ว
มันเหนียวอ่ะ
มันก็คงตายใหม่ไง คุณอ่ะพี่เฟื่องหลายด้วยคุณอ่ะ
ดู
ว่ามาสะเทียบบักหลายเนาะ
หมา อันดูน้องหมาอัน แม่หมาหอมอ่ะสวยสวย
เออ
จะมีน้อย
<laughs> มันถูกกันกับมิกกี้นะ
เนาะ ถูกไหม
ถูกกัน
เขาชอบเล่น
ก็อยากได้ไปอ่อยไฟเฉยๆนี่แหละ
อ๋อเครื่องปั่นน้ำอยู่ตรงนี้นะ
เครื่องปั่นน้ำ เครื่องปั่นน้ำบาดาล อ่ะ พี่ถ่ายอย่างเดียวก็ได้เดี๋ยวหนูเก็บเอง
ไม่เป็นไรช่วยกัน นิดน้อยนิดน้อย
มาก็ กลัวเสียงปืน เอาไปอ่อยไฟมันเย็นติด
ร่ม ได้เย็นเนาะ อันนี้บ้านวีออสใช่ป่ะ
บ้านวีออสค่ะ เย็นกว่าทางโน้นไหม
เย็น
เหมือนจะเย็นกว่าทางโน้นนะ หรือยังไง หรือว่าพี่อยู่ทางโน้นจนชินแล้ว
พอๆกัน
พอกันใช่ไหม
ใช่
โอ้ได้เยอะแล้ว
นี่นะคะ FC เนาะเป็นการหาฟืนนะคะ
ก็เอาไปเอามีดฟันนะนี่
หาฟืนโดยธรรมชาตินะคะ
เดี๋ยวแบกกลับบ้านอันใหญ่ๆ
นี่นะคะ
อันนี้เป็นน้ำประปานะคะคุณพ่อประปา
ท่อประปาเหรอ
ค่ะ พ่อไอ้บาดาล
บาดาล
ที่เจาะเดี๋ยวหนูแบกเอาอันยาวๆนี่
ใช่ใช่ มีมีดพระแล้วก็
ไปเอามีดให้ละ
ตัด
เอา
นะคะ
จ้า
นี่นะคะ เนาะ
เดี๋ยวไปเอามาอีกหน้านึง ที่ไม่ standby รอที่นี่ก็ได้
ไปเอาที่ไหน
โน่นหนูจะเดินไปเอาที่โน่นมาบ้าน
นี่นะคะน้องหนูนาก็หาฟืนนะคะหาฟืน
คนหาฟืน
ใช่นี่นะช่วงเช้าเขาก็มาเอาเก็บยางไปแล้วนะคะเขาก็มาเก็บยางไป เนาะตอนนี้ก็หนูนาก็เดินหา ฟืนนะคะโอ้ได้เยอะเลยใหญ่เลยนั่น
ใช่
ใช่ เอาไปก่อไฟนะคะเอาไปก่อไฟเนาะ
เท่านี้ก่อนก็ได้พี่เพื่อน
ฮะ
เท่านี้ก็ได้เยอะแล้ว
ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แอดว่าต้องมีคนลืมกดไลค์แน่เลยของแอดน่ะ
แม่บังบอกว่าเห็นฟืนไม่ได้ใช่ไหม แค่นี้หนูก็พอแล้ว
<laughs> นะคะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะนะคะ
แม่บังบอกว่าเห็นฟืนไม่ได้เห็นฟืนต้องเอาทันที
ขอบคุณทุกท่าน ใช่ใช่เพราะว่าแม่หวังก็เอามาก่อไฟ
ก่อไฟ
ใช่มาก่อไฟนี่แล้วเวลาหน้าหนาวอ่ะที่นี่เย็นมากใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ ที่นี่เย็นมาก นี่นะคะก็ น้องหนูนาก็นี่ทำการแบบ หักเลยนะคะหักฟืนนะคะเอ๊ะธรรมดามันมีเห็ดขึ้นด้วยไม่ใช่หรอ ธรรมดามันมีเห็ดขึ้นเนี่ยใช่ไหม
มันเนื้อแน่นๆดีเห็ด ไม่รู้จะมีเห็ดหรือเปล่า
ใช่มันมีเห็ดน่ะ
อ๋อดูคนเก็บฟืนของแท้นะคะ
ใช่
หนูจะไปเรียนทำกล้วยฉาบ
โอ้ยกล้วยฉาบทำไม่ยากเลย
เพราะหนูทำไม่เป็น
เหรอนู่นยายชูน่ะไปดูยายชูน่ะ
กล้วยฉาบกล้วยทอดกล้วยอะไรทุกกล้วยที่แก
กล้วยเบรกแตกอ่ะพี่อยากทำเป็น
ฮะ
อยากกินกล้วยเบรกแตก
เด็กแตกบอก
เบรกแตกเบรกแตก
หนูไปเจรจากับเจ้าของร้านมาแล้วร้านน้องเบียร์
ใครนะ
ร้านน้องเบียร์
น้องเบียร์ไหน
เบียร์ที่อยู่ข้างๆนั่นแหละ
อ๋อน้องอันแม่มาตอยนะ
ค่ะ
อืม
น้องเบียร์ หนูก็ไม่รู้หรอกเขาเป็นร้านค้าอยู่หนูก็เลยอยากไปทำที่นั่น ไปเรียน ขอให้เขาสอนไปอยู่ว่างๆเนาะ
ใช่ใช่
เขาสอนเราอยู่เพราะว่างๆเฉยๆค่ะไม่มีอะไร
ใช่
แค่อยากทำเป็นเฉยๆได้เยอะแล้วนะคะ
ได้เยอะนั่งหัก
ได้เต็มตะกร้าแล้ว
นี่นะคะ FC เนาะก็วันนี้มาเก็บฟืนก่อนนะคะ ก่อนที่จะออกไป เพราะตอนนี้ช่างก็กำลังทำงานบ้านพี่อ๋ออยู่นะคะ
ค่ะ
ทำบ้านพี่อ๋ออยู่
วีออฟก็ทำต่อ
ใช่
บ้านวีออฟก็ทำต่อ บ้านพี่ออฟก็ทำต่อ
อันบ้านวีออนไม่ใช่ช่างพง
ตอนนี้ฟืนก็ได้เต็มตะกร้าแล้วเด้อค่ะ
บ้านวีออนไม่ใช่ช่างพงทำหรอ
บ้านวีออฟช่างพงทำค่ะ
ใช่ใช่นี่นะคะ
เอาได้เต็มตะกร้าแล้ว มันจะไปแล้ว
ไป ไปเสร็จแล้วนะคะ
นี่นะคะได้สามด้น ได้สามด้นกับหนึ่งตะกร้าเอาไปอ่อยไฟค่ะ
นี่นะคะก็
เอาไปอ่อยไฟก็คือเอาไป
ไปก่อไฟ ไฟเป็นเชื้
เป็น เชื้อไฟ
อไฟนะคะ อ่อยไฟก็คือเชื้อไฟนะคะ
เนี่ยสวนยางนะคะฟืนสวนยาง
เนาะนี่ ใช่
ความจริงเราก็
น้องรักยิ้มสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
มีถ่านอยู่นะคะ ซื้อ180 บาท แต่ว่าเรามีฟืนอ่อยมันก็ดี
นี่นะ ค่ะนี่นะคะ
พาพี่เฟื่องมาเป็นเพื่อนนะคะ
นี่นะคะก็
ขอบคุณมากค่ะพี่เฟื่อง
อ่ะไป
กลับบ้านกัน
เดินก่อนนี่นะคะ อุ้ยชอบจังเลยหนูนาขอบค่ะ
คะไปทางนี้ไหม
เอาแบบ นี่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 ทางไหนทางนี้บอก
ไปทางบ้านวีออสนี่เหรอคะ
นี่นะ ไปทางบ้านวีออนมันเกะกะหรือเปล่ามานี่เข้าง่าย
ไปทางนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เอา
นี่
ไปนี้
นี่นะคะ นี่นะคะ น้องเขาก็ไปแล้วนะคะ เดินเก็บฟืนเนาะ ก็อย่างนี้แหละค่ะ พี่น้องยูทูบเบอร์นะคะ แบบทำนู่นทำนี่ทานแล้วก็ ใช้ฟืนนี่แหละเนาะใช้ฟืนในการ ทำกับข้าวนะคะ นี่นะคะก็ นะ ได้เก็บแล้วได้ฟืนแล้ว
โอ้ได้เยอะแท้
นี่นะคะ ได้ฟืนแล้ว
คนเก็บฟืนก่อนแท้ เก็บฟืน
นี่คนเก็บฟืนนะ
ค่ะ
ได้เรียบร้อยแล้วอู้ นี่
ป้าดเจ้าสิเฮ็ดอีหยังที่หลายกระป๋อง
นี่นะ
เจ้าเฮ็ดน้ำพริกขายบ่